ด้วยนยังไงบ้างคะพ่อดีใจประทับใจครับกับความสําเร็จของลูกสาวครั้งนี้ที่นําพาชื่อเสียงของสาวนว้ยเพื่อนแพงนะครับได้ยกระดับขึ้นมาอีกถือว่าเป็นที่สุดยอดมากครับเหมือนนางที่เคยพูดไว้ไว,ว่าว่าว่าหนาเบ้นี่แหละออสีผาพอโจโูดังนาเบบ้นี่แหละสีผาพ,าพาอรวยนะครับและแล้วก็มาถึงวันนี้ครับดีใจภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับแล้วอีกเละคะรู้สึกไงบ้า ใจค่ะดีใจที่ได้รางวัลน,น่ที่แรกหลกแอบลุ่นรู้ว่าจะได้ไดมไไ่ได้รู้รู้ตั้งแต่ได้ได้ได้รางวัลแรกรางวัลเดียวไงแต่อีกรางวัลหนึ่งให้มันลุ้นเอาอยู่ที่ในงานไงครับก็ลุ้นกันอยู่อะเออแล้วยังไงพอสุดท้ายเราประกาศชื่อเป็นเราโหสันรู้สันนออเราเองเราตื่นเต้นไหมเพราะว่าเอาจริงๆเขาเรียกว่าไหลชื่อผู้เข้าชิงอ่ะก็คือแบบเป็นตัวที่แบบโอ้โหทับท็อปท้่นั้นเลย ก็เลนใจแล้วก็คิดด้วยว่าถ้าได้ก็ถ้าได้ก็แล้วก็ขอขอบคุณพ่อผมแม่เอฟซีแต่ถามว่าได้แล้วก็เสียใจจ้ะเพราะว่าจังได้แล้วก็ยู่ในใจของพ่อผมแม่เอฟซีอยู่แล้ว่ะวิถาขงความรู้สึกชนิดนึงตอนเดินขึ้นไปแล้วระหว่างเอาจริงตอนนั้นคิดอะไรอยู่กัเราบอกเออเราจะทำอะไรยังไงบ้างไมนคิดอย่างโมอหเลยจ้ะเพราะว่ามันปลื้มเลย ันื้มแล้วมันอันนี้แม่จะมันตื่นตันใจเราไม่ได้มันมีตอนที่ขึ้นไปกับว่าโจขึ้นไปคนเดียวใช่ไหมใช่ครั้งที่สองนางอข้น้งเนาให้พ่อขึ้นไปด้วยแต่พ่อแอบแบบเออเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปเอาแล้วปเดิให้ขึใช่ก็ใหยไปนางเนี่ะคือครั้งแรกคือพานางขึ้นไปแล้วแต่ครั้งที่สองคือเราอยากให้รู้ลูกได้แข็งแข่งแข็งแรงขึ้นไงคือตั้งใจไม่ไปแต่ว่าต่อหน้านางก็อ่ะเดี๋ยวพ่อขึ้นไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวพ่อขึ้นไปท่านไม่ขึ้นไป พ่อต้องขึ้นไปกับหนูรางวัลสมมติสมมติว่ามันได้นะรางวัลที่สองอ่ะก็ตอบรับนาง แต่พอถึงได้แล้วมันจริงก็ทําท่าจะลุกแต่ว่าก็ปล่อยให้นางไปนางก็เดินไปนางก็หันมาหาพ่ออยู่นะแบบแต่มันได้ไปแล้วนี่นางก็ต้องเดินไปของนางค่ะแล้วเห็นหรือไงพ่อพ่อบอกว่าเฮ้ยลุกแล้วหมดอนพ่อลุกแล้วแต่หันมาเอาพ่อไปไหนคือความหมายนู้นย่างออกหนาพ่อมานน้นก็แต่พอหนังยางน้ำแต่ที่นู้นหันไปเอ้าเครื่องครืยังนางอยู่หนเอาเลยแล้วก็เลยย่างไปวูดเดียวซะคืออยากให้นางแข็งแกร่งขึ้นครั้งแรกก็ถือว่าพ่อพาไปแล้วเออนาง ครั้งแรกนางก็ตื่นเต้นมากแต่คิดว่าครั้งที่สองนางก็จะแบบแต่นางก็ถามอยู่สมมติว่าได้จะพูดอะไรยังไงพราะต้องไปกับหนูนะอ,อ,อย่างเงี้ยก็เลยปล่อยนางเลยเ,ออเพราะในใจเราคิดว่าคือหนูทําได้หนูพูดได้อยู่แล้วแหละแล้วพอวิธีที่เราต้องพูดความรู้สึกคนเดียวยืนอยู่คนเดียวเนเวทีมันตื่นเต้นขนาด ยืนเ <c oughs> ต้นแห้งเขาบอกว่ออกเลยมันแตกต่างก่บผูดกับแฟนๆบนเวทีแม่นค <Hello. S 1> ่ะแตกต่างจากแตกต่างระวังด่าน้าเวทีนี่คือความหมายเขาอยากบอก,กัใจเก็บอกว่าจะบอกมาจาัดใจแต่อันนี้คือแบบมีพบมีมอยยันผู้ใหญ่ด้านหน้าเวทีคนมานำมาจาาาัด <c oughs> นนจล้วก็เป็นเชียร์มาจังไลยแตเลยบอกไปตามทีละคนนั่นแหละจ้ะ <c oughs> แล้วเขารู้สึกยังไงวันนี้ผูกสาวเขาบอกว่าสูจน์ตัวเองอะว,ว่าคือเขาเนี่ยแหละ ดาวนุ่งเราก็ยอดนิยมเลยมันเป็นอะไรที่สุดยอดและภาคภูมิใจที่สุดของรางวัลระดับประเทศนะครับนี่คาว่าศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมแล้วก็ลูกทุ่งหมอลําขวัญใจมหาชนแล้วอันดับหนึ่งนะครอ,อันดับหนึ่งแล้วก็เป็นรางวัลใหญ่ที่หลายๆคนที่ศิลปินหลายๆคนในประเทศที่อยากได้รางวัลน,นี้แต่ว่าวันนี้มันเป็นของอูอ๋หิงเพชรบ้านแพงมันเป็นศิลปินของสาวน้อยแดงแล้วก็ ยิ่งแราวันนี้เป็นลูกสาวเรามันเป็นที่ภูมิใจบอกไม่ถูกเลยครับแล้วก็เราหลับตาลงเราย้อนไปเอ้ยมามาถึงวันนี้ได้อย่างไรก็เหมือนนางพูดไปมันมันมาสักไหนหรอพอคำที่พ่อโกรธอ่ะนางาแบบคุณน้องเป็นคนมีคนมาบอกไม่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 คือตอนที่นางมาใหม่ๆนั่นแหละตอนที่นางยังไม่มีซิเกิลยังไม่มีอะไรยังไม่มีซิเกิลก็ผุดหยอกล้อกันไม่กี่วันเองนี่ไรสดไงไรสดบนรถ นางก็ไปด้วยเออวันนั้นไปถ่ายเอ็มบีไปถ่ายเอ็มบีโอ้ก็เพลงอะไรหรือเปล่าเพลงเพลงเรื่องเขาซสาไอบ่กขาบอกแมนก็แมนหอบฝันนี่บ่เพลงอะไรเพียงพ่อเบิร์ดเพลงพ่ออ๋อนางก็เลยแบบก็เลยว่ามันแมนบ่แบบนาเบ้เบ้เนี่สิเพราะผมเรียกน้องก็คือแบ้น้อยไงอ่าเบ้น้อยแบ้น้อยนางก็เลยนาจังแบ้นี่แหละสิพ่อพอดังนาจังแบ้นี่แหละสิพ่อพอรวย ก็คนชมเป็นหมื่นน่ะตอนนั้นไลฟ์สดคนชมสดก็เลยเป็นคำนั้นมาเลยครับค่ะลูกทีหลังลูกตอนนี้มันเหมือนมันหายเหนื่อยไหมกับแบบความตั้งใจทุกโชว์ที่เราได้ออกไปแสดงโชว์ให้แฟนแล้ววันนี้มันเหมือนแบบเหมือนเป็นการการันตีเราแล้วอ่ะค่ะรางวัลชินนี่กัเป็นรางวัลชินเล็กแล้วก็เป็นรางวัลที่ไาสู่ชีวิตมาตลอดจ้ะล้วเด้รับรางวัลนี้ก็ได้มาจากพ่อพงม่์อีฟซี พงหล่ะกับเอฟซีบานฮักลาทุกๆหลังแล้วก็บเอฟซีพีพีพอแม่แมนในวงเอฟซีสาวหน่อยจ้ะที่เพิ่นร่วมกันโหวตเห็นละแล้วก็ลาลืมทีซิงทีลาลิสบุ่นใหก็คือผู้อยู่เบื้องหลังผลงานเพลงถูกผลงานเพลงค่ะก็คือหัวทนายอีโปรดิวเซอร์แล้วก็ทั้งคนแต่งทั้งโปรรดิวเซอ์คนแต่งแล้วก็โปรดิวเซอร์โอ้ยโปรดิวเซอร์แล้วก็ถือว่าหมอบรางวัลนี้ ให้เป็นรางวัลของทุกๆคนกันแล้วกันเนาะแม,ม่นค่ะและ้วขอขอบคุณพระเจ้าแม่นุษย์ญาุภาพพี่ๆในวงทุกคนค่ะทีค่คอยบอกคอยแนะนำล่ะและที่ลืมไปใดที่สุดก็คือพ่อกับแม่ยจะที่คอยพัดดันอยู่ด้าน,นันที่สนับสนุนและคุณทั้งข้างเราเราอยากจะบอกเรามั้ยเอออยากบอกอะไรเขาเ็นพิเศษนะพาเรามาถึงวันนี้ออนะจุดจุดนี้มันยิ่งใหญ่มาก หลัก็ขอขอบคุณพกจูจากทีมอบวกาทีโน่หักแต่หักหักขึ้นครัวคนึงเลยพี่ขอประโยคนั้นได้ไปที่พ่อปู่นะพูดตรงนี้เลยูขอประโยคนั้นเลยที่เอาประโยควันนี้ไหมประโยชนั้นประโยควันนี้วันนี้พูดว่าอะไรย่าเยียบหางหนูพ่อพ่อย่าเหยียบหางหนูคือแล้วใช่กับบูมายาวแล้วขึ้นเวทีอีก พ่อก็ไปเหยียบอีกแล้วถึงพ่อไปเหยียบอีกเนี่ยไปคนอื่นก็ไปเหยียบอีกแล้วนั่นนั่นเดินลงมานั่งนพ่อมาแมางวนหาหนูจะโพสไอันี้หางอีกเดียวกันี้ไงฮะยาวๆเนี่ยยาวจริงยาวจริงใช่ใช่พ่อก็ลงเหยียบไงพ่อเดินไปปกติอ่ะพี่ขอประโยชน์แลวหน่อยน้ำใบแบงอ๋อมวยนันกายองเรียนน้ำผ่อนนะคะกับเผยคำามแนออกไปว่า นาแบเบนนี่แหละสีผ้าโอดังนาแบเบนนี่แหละสีผ้าโพด้วยจ้ะ